อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ในช่วงอู้จ๋าสนทนาวันนี้นะเจ้าเราจะมาอู้ถึงการสนับสนุนภารกิจการป้องกันแก้ไขไฟป่านะเจ้าป้องกันปัญหาหมอกควันและไฟป่าจังหวัดลำปางนะเจ้าวันนี้ผู้อำนวยการการส่งเสริมศูนย์การควบคุมไฟป่าขออภัยเจ้าควบคุมไฟป่าลำปางนะเจ้าคุณสิริรัตน์พัฒนพงศ์นะเจ้า พัฒนสุพงศ์นะเจ้าจะมาอู้จ๋าสนทนากันวันนี้เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้า จะถามถึงภารกิจของศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางเจ้า เป็นจะได้พ่องเจ้า
ค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางนะคะ มีหน้าที่ในการส่งเสริมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ทางด้านวิชาการนะคะ ในการป้องกันควบคุมไฟป่าให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการศึกษานะคะ สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการควบคุมไฟป่านะคะ เพื่อหนุนเสริมภารกิจในการควบคุมไฟป่านะคะ รวมไปถึงการเข้าดับไฟในพื้นที่ในสถานการณ์ที่มีความรุนแรงแล้วก็วิกฤตนะคะ สำนักงานนะคะตั้งอยู่ที่บ้านผาลาดค่ะ ถนนวชิราวุธดำเนินนะคะ จากเส้นเมืองลำปางค่ะ ไปทางแพร่อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เจ้าคุณศิริราชเจ้า ถ้าหากว่าอู้ถึงเรื่องความร่วมไม้ร่วมมือ เขาได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากหน่วยงานไหน ตึงภาครัฐภาคเอกชน ขอให้ยกตัวอย่างหน่อยได้ก็เจ้าว่าเป็นหน่วยงานไหนพ่องเจ้า
ค่ะ สำหรับหน่วยงานที่ได้รับความร่วมมือนะคะ ทางกรมป่าไม้ค่ะ โดยศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางนะคะ มีการจัดตั้งเครือข่ายความร่วมมือของจังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดจำนวน แปดสิบห้า เครือข่ายนะคะ
โอ
และอ้ยู่ในความรับผิดชอบของศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางนะคะ จำนวน ยี่สิบห้า เครือข่ายนะคะ โดยคัดเลือกจากชุมชนที่มีพื้นที่ติดป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ที่มีความเสี่ยงในการเกิดไฟป่าสูงนะคะ มีปริมาณเชื้อเพลิงสะสมมากนะคะ มีค่าจุดความร้อนสะสมมาก และได้รับความเห็นชอบจากประชาคมหมู่บ้านค่ะ
เจ้าสำหรับโครงการนี้เจ้ามีการจัดสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการควบคุมไฟป่าเนี่ยเจ้ามีบทบาทหน้าที่หรือว่าภารกิจที่จะต้องเนี่ยจะได้พ้องเพราะว่าในช่วงเนี่ยเจ้าตั้งแต่ต้นปีมาล่าเขาก็สัมผัสได้เลยว่าสภาพอากาศเนี่ยฝุ่นควันมันค่อนข้างหนักนะเจ้าแล้วก็ในหลายๆพื้นที่ตั้งภาคเหนือตอนบนรวมถึงภาคเหนือตอนล่างเนี่ยโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนของเขาสภาพอากาศมันขมุกขมัวเนื่องจากฝุ่นควันที่เกิดจากการเผาแบบ นักน้อยต่อใดของเจ้า
ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่เครือข่ายความร่วมมือในการควบคุมไฟป่าจะต้องดำเนินการนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยมีการจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงนะคะ มีการตั้งจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะคะ มีการเฝ้าระวังในพื้นที่ป่านะคะ มีการจัดทำแนวกันไฟนะคะ การดำเนินการชิงเก็บรถเผานะคะ รวมไปถึงการดับไฟที่มีขนาดเล็กนะคะ โดยกระบวนการทั้งหมดการทำงานทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะจะมีศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางเนี่ยค่ะ เป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินการค่ะ
อื ม ถ้าอู้ถึงในเรื่องของจุดเสี่ยงเจ้า คุณศิริรัตน์เจ้าจุดเสี่ยงพื้นที่ไหนของพื้นที่จังหวัดลำปางที่จะเกิดไฟป่าหนักที่สุด
จุดเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าหนักที่สุดนะคะก็จะมีในส่วนของ อำเภอเถินค่ะ
เจ้า
ถ้าในในส่วนของอำเภอเมืองก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นดอยพระบาทค่ะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ป่าที่อยู่ใจกลางเมืองค่ะ
อืม แล้วพอเฮาฮู้อยู่แล้วนะเจ้าว่าในพื้นที่อำเภอเถินหรือว่าพื้นที่ในอำเภอเมืองบางจุด มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดการเผาป่าหรือว่าไฟป่ากันเกิดขึ้น เฮามีการบูรณาการป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่บ่ฮื้อลุกลามหรือว่าฮื้อหนักไปหนักกว่าเนี้ได้จะใดพ่องเจ้า
ค่ะในพื้นที่เราเรามีการตั้งจุดสกัดมีการลาดตระเวนในพื้นที่ค่ะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับหน่วยงานต่างๆทราบค่ะ
เจ้า เฮาได้ดึงประชาชนหรือว่าหน่วยงานต่างที่ว่า เอ่อ เปิ่นอยากจะมีความจิตอาสาเอียเจ้าคุณศิริรัตน์ขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดับไฟป่าในเตือนี้ปีนี้จะได้พ่องก็เจ้า
ค่ะอย่างที่เรียนไปแล้วค่ะว่าทางศูนย์ส่งเสริมเนี่ยค่ะมีการดำเนินการจัดตั้งเครือข่ายความร่วมมือในการควบคุมไฟป่าเราก็ใช้ตรงนี้แหละค่ะดำเนินการใน ในการให้ความร่วมมือในการช่วยในการกิจการควบคุมไฟป่าค่ะโดยกรมป่าไม้เนี่ยค่ะจะมอบเงินสนับสนุนจำนวน สามหมื่น บาทในการดำเนินกิจกรรมค่ะ
อ๋อ
อืม
แต่ละเตือกะเจ้าคุณศิริราช
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ้า แล้วในส่วนของความร่วมมือในการควบคุมไฟป่า เปิ่นมีขอขอให้คุณศิริราชเจ้าได้อธิบายเรื่องของลำดับวิธีการในตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบภารกิจในการดับไฟป่าเนี่ยเจ้าอ่ะจะต้องยะอะหยังจะได้มีขั้นตอนจะได้พ่อง
ในการดำเนินการดับไฟป่านะคะขั้นแรกก็คือเราเราหลังจากที่เราได้รับแจ้งในการดำเนินการว่ามีไฟเกิดขึ้นนะคะเราก็จะดำเนินการประสานกับเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าของเรานะคะเข้าไปในพื้นที่และประเมินสถานการณ์ว่าในพื้นที่เนี่ยมีมี
เจ้า
ความรุนแรงมากน้อยขนาดไหนเราต้องการกำลัง เข้าไปเพิ่มเข้าไปช่วยในการดับไฟเพิ่มเติมขนาดไหนค่ะเราก็จะส่งกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าไฟมีขนาดเล็กเราก็จะให้เครือข่ายชาวบ้านเนี่ยค่ะเข้าไปช่วยดำเนินการดับไฟป่าแต่ถ้าเกิดว่าไฟที่มีสถานการณ์รุนแรงไม่สามารถดำเนินการดับได้เนี่ยค่ะเราก็จะประสานหน่วยงานต่าง
เจ้า
ๆทั้งเทศบาล ปภเงี้ยค่ะเข้าร่วมดำเนินการค่ะ
อืม แต่หลักๆแล้วก็คือเราต้องไปตะตีชุมชนนั่นแล้วก็ฮื้อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นคนที่ฮู้ลักษณะภูมิศาสตร์ของพื้นที่ได้ดีที่สุดก่อนแม่นก็เจ้า
ใช่ใช่ค่ะชาวบ้านในพื้นที่ก็จะรู้พื้นที่ในของตัวเองดีที่สุดค่ะว่าเราจะเข้าตรงไหนที่จะสามารถเข้าถึงจุดไฟได้เร็วที่สุดค่ะ
อืม โอ้ จะอี้ก็เป็นการเซฟกำลังพลของทางเจ้าหน้าที่ตัวนะเจ้าเนาะจัดดีนะเจ้าเนาะถ้าถามในเรื่องของชิงเก็บชิงเผามันมีความแตกต่างอะหยังจะใดเจ้าแล้วเหมือนกับว่าในช่วงระหว่างเนี่ยเจ้าเขาก็มีการเน้นเรื่องของการชิงเก็บกันก่อนช่วยอธิบายขยายความในส่วนกำนี้ได้ก็เจ้า
ค่ะค่ะ ค่ะสำหรับองค์ประกอบของการเกิดไฟป่านะคะจะประกอบไปด้วยปัจจัยสามอย่างนะคะถ้าขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปนะคะก็จะไม่สามารถเกิดไฟป่าได้นะคะก็คืออันที่หนึ่งก็คือตัวอากาศนะคะสองคือความร้อนสามคือเชื้อเพลิงนะคะตัวที่เราจะสามารถดำเนินการจัดการควบคุมได้ก็คือในส่วนของเชื้อเพลิงค่ะซึ่งวิธีการในการดำเนินการก็คือ
เจ้า เจ้า
เรา ชิงเก็บชิงเก็บก็คือการเก็บใบไม้มาใส่เสวียนนะคะเพื่อนำไปบดอัดหรืออัดก้อนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ
เจ้า
ในส่วนของการชิงเผาก็คือ ก่อนที่เราจะถึงหน้าไฟเนี่ยค่ะเราก็จะดำเนินการควบคุมพื้นที่ทำแนวกันไฟแล้วก็ดำเนินการชิงเผาก่อนที่จะถึงหน้าไฟเพื่อเป็นการจัดการเชื้อเพลิงนะคะสำหรับเป้าหมายในการดำเนินการชิงเก็บเพื่อลดปริมาณการเผานะคะเพื่อลดฝุ่นฝุ่นควันในพื้นที่นะคะ ในเครือข่ายในของในแต่ละเครือข่ายความร่วมมือในการควบคุมไฟป่านะคะเรามีเป้าหมายให้แต่ละเครือข่ายเนี่ยค่ะดำเนินการชิงเก็บจำนวนเครือข่ายละสองตันเป้าหมายในการดำเนินการชิงเก็บของจังหวัดลำปางก็จะสามารถลดปริมาณเชื้อเพลิงได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตันนะคะซึ่งจะสามารถ้
โอ
ลดการเกิดไฟป่าได้อย่างค่อนข้างมากค่ะ
เจ้า
อืม
อุ้ยถือถือได้ว่าเป็นเป็นวิธีการตีดีเลยนะเจ้า ซึ่งมันมันมีความจำเป็นนักมากน้อยขนาดไหนเจ้า เพราะว่าบางเตื่อในบางพื้นที่ประชาชนบ่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องเก็บ ทำไมต้องชิงเผาชิงเก็บกันก่อนเนี่ยเจ้า อยากให้ขยายความในช่วงของความความสำคัญนะเจ้าของการชิงเผาหรือว่าการชิงเก็บเจ้า
ค่ะในการดำเนินการชิงเก็บชิงเผานะคะเราดำเนินการเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงสะสมในพื้นที่ค่ะเมื่อหน้าไฟจริงๆอะค่ะเมื่อถึงฤดูกาลไฟจริงๆนะคะช่วงตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่า มันมีการเกิดเพลิงไหม้อะค่ะเกิดไฟไหม้ป่าเนี่ยเชื้อเพลิงสะสม
เจ้า
ถ้าเราไม่ดำเนินการเลยเชื้อเพลิงก็จะมีค่อนข้างมากค่ะแล้วก็ค่าฝุ่นควันก็จะค่อนข้างมากค่ะจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนอย่างยิ่งค่ะ
อืม อ๋อ เจ้า ถ้านึกถึง เปรียบเทียบถึงภาพเวลาไอ้อย่างตีมันกองทับถมกันนักๆถ้าเวลาตีถึงณช่วงเวลาหนึ่งตีมันเกิดเหตุไหม้ขึ้นมามันก็จะปะทุณะไหม้แล้วก็หนักขึ้นกว่าเก่าการชิงเก็บก่อนก็คือเป็นการลดความหนักความรุนแรงมันก็เจ้าของไฟป่าที่จะเกิดขึ้น
ใช่ใช่แล้วค่ะ
โอ้ลดปริมาณเชื้อเพลิงนั่นเองนะเจ้าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วในส่วนของการชิงเผาบางคนเปิ้นบ่เข้าใจเจ้าคุณศิริรัตน์ทำไมต้องเผาหน่วยงานของรัฐเผาได้ แล้วทำไมเจ้าบ้านเขาก่อสุมไฟนั่งผิงไฟบ่ได้เผาบ่ได้ขี้เหอะในบ้านเผาบ่ได้ผิดกฎหมายอยากจะให้คุณศิริรัตน์อธิบายในส่วนนี้ให้ฟังสักหน่อยหนึ่งเจ้า
ค่ะในการชิงเผานะคะเราจะต้องมีการดำเนินการตามหลักวิชาการค่ะเราจะต้องดูสภาพพื้นที่ว่าพื้นที่สมมติว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่อ่า มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กค่อนข้างมากเนี่ยค่ะเราจะยังไม่ดำเนินการเราจะต้องดำเนินการเมื่อมีภูมิอากาศที่เหมาะสมค่ะโดยจะต้องมีการจัดทำแนวกันไฟและก็ต้องมีการเฝ้าดูจนกว่าไฟจะดับมอดค่ะถ้าเกิดว่า
อืม อืม อ๋อ
เราเราจะดำเนินการชิงเผาจะต้องได้รับการอนุญาตก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเผาโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยค่ะค่าฝุ่นควันมันก็จะมีค่าเกินมาตรฐานนะคะ
อืม อ๋อ
เจ้า
อันนี้ก็คือเป็นความสำคัญนะเจ้า เปิ่นต้องดูเรื่องของสภาพอากาศ ภูมิอากาศในพื้นที่ตัวว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะชิงเผากันก่อนได้ในช่วงนี้หรือเปล่า แล้วการชิงเผาเนี่ยเจ้าของในพื้นที่จังหวัดลำปางเนี่ยจะเปิดโอกาสให้มีการชิงเผาได้ถึงเมื่อใด แล้วก็จะมีการประกาศงดการเผาตั้งแต่วันใดเป็นต้นไปเจ้า
ค่ะสำหรับในการชิงเผานะคะตอนนี้เราเริ่มดำเนินการแล้วนะคะสำหรับประกาศของจังหวัดลำปางในช่วงห้ามเผานะคะจะประกาศขึ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะถึงสามสิบ
อืม
เมษายนค่ะ
เจ้า ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะเจ้า
เจ้าถ้าอู้ถึงแนวกันไฟที่ถูกต้องเนี่ยเจ้าอยากจะให้แนะนำวิธีทำแนวกันไฟที่ถูกต้องให้กับคุณประชาชนได้รับทราบนะเจ้าว่าก็มีข้อดีแล้วก็ว่าเป็นจะได้พ้องอีนะเจ้า
ใช่ค่ะ ค่ะแนวกันไฟนะคะก็คือแนวที่เกิดขึ้น แนวกีดขวางนะคะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือว่าเป็นที่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเพื่อตัดช่วงความต่อเนื่องของเชื้อเพลิงนะคะหรือว่าหยุดยั้งไฟป่านะคะหรือว่าใช้เป็นแนวตรวจการหรือว่าเป็นแนวตั้งรับในการดำเนินการดับไฟป่านะคะ โดยเราจะต้องกำจัดเชื้อเพลิงก็คือเศษไม้กิ่งไม้ใบไม้นะคะออกจากพื้นที่ให้หมดนะคะเพื่อให้ถึงชั้นดินแท้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปในพื้นที่ที่เราจะคุ้มครองหรือว่าป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามออกจากพื้นที่ที่เรากำหนดค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือวิธีการการทำแนวกันไฟก็คือจะเอี้ยเปิ้นจะใจเครื่องเป่าจะเอี้ยมันก็เจ้า แล้วก็เป่าเป่าเป่าเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ต่างๆฮื้อฮื้อเป็นเนื้อดินพื้นดินแต่แต่เพื่อที่จะบ่ฮื้อไฟนั่นมันได้ลามต่อมาเรื่อยๆจนถึงบ้านพ่อแม่พี่น้องประชาชนตัวนะเจ้า อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแหมหนึ่งวิธีการในส่วนของอุปกรณ์แล้วเจ้าของตั้งศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางกรมป่าไม้บัดเดี๋ยวนี้เจ้าเฮามีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่พร้อมรับมือหรือยังเจ้าในปีนี้
ในส่วนของอุปกรณ์นะคะทางเราก็มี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 อุปกรณ์นะคะมีเรื่องการใช้โดรนในปีนี้เรานำนำโดรนมาใช้นะคะเป็นโดรนที่
อืม
ใช้สามารถใช้ตรวจจับความร้อนได้นะคะมีตัวลำโพงนะคะมีตัวที่สามารถ
เจ้า อ๋อ
ส่งสัญญาณไฟเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ที่ใช้ในการดับไฟนะคะ แล้วตัวโดรนเนี่ยค่ะสามารถตรวจจับความร้อน เราก็จะสามารถบินบินตรวจหาสภาพไฟไหม้ป่านะคะ สามารถบินสำรวจการเกิดไฟไหม้ป่า เพื่อประเมินสถานการณ์ความรุนแรงของไฟป่าเนี่ยค่ะเพื่อบัญชาการเหตุการณ์วางแผนในการดับไฟป่านะคะ
อืม อ๋อ
แล้วนอกจากภารกิจที่เราใช้ในการควบคุมไฟป่าแล้วนะคะ เรายังเคยใช้โดรนตัวนี้ค่ะ ในภารกิจในการตามหาคนหลงป่าสำเร็จอีกด้วยนะคะ
อ๋อ กาโดรนตัวน้อยๆนี่นะเจ้า
ใช่ค่ะ
โอ้ มันยะได้หลายอย่างขนาดเลยนะเจ้า แล้วประสิทธิภาพประสิทธิผลในการเอามาประเมินในช่วงของเอ่อการเกิดไฟป่าในช่วงนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปางเนี่ยเจ้า ตัวโดรนนี่ทำภารกิจอะหยังไปแล้วของเจ้า
เราก็ใช้ในการเนี่ยค่ะดำเนินการในการลาดตระเวนในการตรวจหาไฟ จากที่เราจะเดินแบบไม่รู้ทิศทางนะคะ เดินลาดตระเวนไปเรื่อยๆ ถ้าเราใช้โดรนเนี่ยค่ะเป็นเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมในการช่วยเราทำงานเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถสำรวจแล้วก็รู้เป้าหมายที่ชัดเจนในการดำเนินการได้อย่างแม่นยำค่ะ
โอ้ เอาเข้ามามีส่วนร่วมส่วนช่วยในการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็เป็นการป้องกันบ่ให้เจ้าหน้าที่หลงตัวนะเจ้ามันก็เพราะว่าเราขึ้นไปต่ำดอยต่ำป่าต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการหลงทิศหลงทางกันได้
ใช่ค่ะ
เจ้า อยากจะถามถึงสำนักงาน สำนักงานของศูนย์การส่งเสริมควบคุมไฟป่าเนี่ยเจ้า ตั้งอยู่ตังใดเจ้า
ค่ะ ตั้งอยู่ที่ บ้านผาลาดนะคะ ถนนวชิราวุธดำเนินค่ะ อยู่ตรงอำเภอแม่ทะค่ะ เส้นจากตัวเมืองลำปางไปทางแพร่ค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
เจ้า ถ้าพี่น้องประชาชนคนไหนสนใจและเจ้าตีอยากจะเข้าร่วมในภารกิจของศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางกรมป่าไม้เนี่ยเจ้า สามารถที่จะเข้าไปติดต่อประสานงานตังใดได้พ่องก็เจ้า
ค่ะ ก็สามารถเข้ามาด้วยตนเองนะคะ หรือว่าสามารถ แจ้งแจ้งเบาะแสได้ค่ะ หรือพบเห็นการเกิดปัญหาไฟป่านะคะ ก็สามารถโทรแจ้งได้ที่เบอร์ หนึ่งสามหกสอง ค่ะ
เจ้า สุดท้ายนี้เจ้า อยากจะให้คุณศิริราชเจ้าได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ในประเด็นเรื่องของการงดเผาเจ้า เรียนเจิญเลยเจ้า
ค่ะ ในการบริหารจัดการไฟป่านะคะ หัวใจสำคัญที่สุดนะคะ ไม่ใช่การดับไฟป่าสำเร็จนะคะ แต่คือการป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่านะคะ ซึ่งจะไม่สามารถสำเร็จได้โดยหน่วยงานเดียวนะคะ เราจะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกฝ่ายทุกภาคส่วนนะคะ ในการดำเนินการเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาพื้นที่ป่านะคะ ในช่วงงดเผาอย่างเด็ดขาดนะคะ ของจังหวัดลำปางเนี่ยค่ะ ได้ประกาศในช่วงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายนนะคะ มิให้มีการเผาอย่างเด็ดขาดนะคะ ซึ่งการกระทำนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นการกระทำเพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ แต่เพื่อให้เราทุกคนนะคะ ได้มีอากาศบริสุทธิ์ใช้ในการหายใจนะคะ ให้เป็นเมืองลำปาง เป็นเมืองที่ท้องฟ้าสดใสไร้หมอกควันค่ะ
เจ้าขอบคุณนะเจ้าคุณศิริราชพัฒนสุพงษ์นะเจ้าผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าลำปางนะเจ้าตีมาอู้จ๋าในประเด็นวันนี้กับเฮานะเจ้าขอบคุณนะเจ้า
ขอบคุณนักๆเจ้า
ขอบคุณค่ะ
เรื่องของปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันนะเจ้ามลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า บ่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าเป็นประเด็นหรือว่าภารกิจของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งต่ออันนะเจ้าแต่ว่าเฮาทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือด้วยกัน เพราะว่าเฮามีลมหายใจเดียวกันนั่นเองนะเจ้าเดี๋ยวช่วงนี้เฮาพักกันก่อนสักครู่เจ้า ทำไมบ่โยนโจ๊กอ่ะ
เจ้าข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอนที่ภาคเหนือ